สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้นำเรื่องเกี่ยวกับตำนานของผีโพง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับฟังกันเลยครับ ตำนานผีโพง ผีโพงเป็นผีประเภทเดียวกับผีกระสือ เป็นผีพื้นบ้านทางภาคเหนือ ผีโพงเกิดจากว่านชนิดหนึ่ง เรียกว่าว่านผีโพง ซึ่งมีสีขาว รสฉุนร้อน เมื่อแก่จะมีธาตุประหลอดลงกิน ทำให้เกิดแสงส่องสว่างแบบแมงคาเรือง เมื่อจะออกหากิน ผีโพงจะออกไปในรูปลักษณะรูปร่างหน้าตาเหมือนกับเจ้าของว่าน ไม่ได้ถอดหัวกับไส้เหมือนกระสือ มาในรูปร่างกายมนุษย์ทุกอย่าง แต่จะมีดวงไฟเล็กๆ สว่างเรืองๆ อยู่ที่ปลายจมูก และหยดลงเป็นหยดๆ เหมือนหยดน้ำ ผีโพงจะออกหากินตามหนองน้ำหรือทุ่งนาหลังจากฝนตก อาหารของผีโพงคือ กบและเขียด ซึ่งผีโพงจะกินด้วยการจับมาดูดเอาเมือกกินทีละตัวทีละตัว โดยปกติผีโพงจะกลัวคนและหลบหน้าคน ไม่ยอมให้ใครมาเห็น หรือจำได้ว่าตนเป็นใคร หากมีคนบังเอิญมาพบ คนผู้นั้นไม่ได้ทำอันตราย หรือวิ่งหนีไป ผีชนิดนี้จะเข้ามาเจรจา บ้างก็เสกก้อนหินเป็นเหรียญ เสกใบไม้เป็นธนบัตร แล้วเอามาให้คนคนนั้น แล้วบอกว่าอย่าบอกให้ใครรู้ว่าตนเองเป็นใคร แต่กลับไปบ้าน ของของพวกนั้นจะกลายเป็นตามสภาพเดิม แต่ถ้าหากใครทำให้เจ็บใจ หรือนำเรื่องไปบอกชาวบ้านว่าตนเป็นใคร ผีโพงจะเอาไม้คานของแม่ม่ายพุ่งข้ามหลังคาบ้าน แล้วในที่สุดคนคนนั้นก็จะพบกับความพินาศวอดวาย หรือไม่งั้นก็จะนำเอาก้านกล้วยที่ถูกตัดเอาใบออกไปหมดแล้ว พุ่งข้ามหลังคาบ้าน โดยภาคเหนือสมัยก่อน เมื่อตัดใบกล้วยนำไปใช้แล้ว จึงมักจะสับก้านกล้วยให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปทิ้ง หรือไม่งั้นก็จะถ่มน้ำลายใส่ในหม้อน้ำดื่ม บ้านคนที่เห็นหน้าตน และนำไปบอกคนอื่น หรือทำร้ายตนเอง เพื่อให้บุคคลผู้นั้นกลายเป็นผีโพงต่อไป หากมีคนทราบว่าตนเป็นใคร จะอยู่ได้ไม่เกิน 3 วัน จะมีตุ่มน้ำหนองพุพองไปทั่วร่างกาย แล้วสิ้นใจไปในที่สุด ผีโพงชอบกินของสดของคาว เช่น คาวจากปลาสด แต่ที่ชอบมากที่สุดก็คือ คาวจากเขียด ผีโพงจะอยู่ในเรือนของคนที่เป็นร่างสื่อ เมื่อจะออกหากิน จะเข้าสิงคนที่เป็นร่างสื่อ แล้วบังคับให้ออกหากิน ส่วนมากจะออกหากินในเวลากลางคืน มีเรื่องเล่าต่อกันมาว่า หากอยากรู้ว่าผู้ใดเป็นร่างสื่อของผีโพง ให้สังเกตดูที่ปลายจมูกของบุคคลนั้น ถ้ามองดูห่างๆ จะเป็นสีแดงๆ มากกว่าคนทั่วไป ถ้าดูใกล้ๆ จะเห็นมีแสงเส้นเลือดแดงขวักไขว่ ถ้าร่างเป็นสื่อผู้หญิง นอกจากปลายจมูกจะแดงแล้ว ปลายผมยังแห้งและงออีกด้วย ถ้าวัดมีงาน ผู้ดูแลหอศาลจะเป็นคนนำพานข้าวตอก ดอกไม้ธูปเทียน ไปบอกกล่าว ให้ผีเสื้อวัดได้รับรู้ เพื่อขอให้ช่วยดูแลงานให้เรียบร้อย ไม่ให้เกิดเรื่องร้าย หรืออย่าให้มีอุปสรรคใดๆ ระหว่างที่วัดมีงาน เช่น งานปอยหลวง จะกี่วันก็ตาม ผู้ดูแลจะเป็นผู้จัดสำรับอาหารคาวหวาน จากวัดไปถวาย โดยตั้งไว้บนหอศาลทุกวัน ผีโพงจะออกหากินในเวลากลางคืน ถ้าเป็นฤดูฝน โอกาสดีจะออกหากินบ่อย ส่วนมากจะเป็นคืนข้างแรม หรือคืนเดือนมืด เวลาประมาณหลังเที่ยงคืนไปแล้ว เมื่อชาวบ้านและคนในครอบครัวนอนหลับกันหมดแล้ว ผีโพงจะเข้าสิงร่างสื่อ แล้วบังคับให้ลงจากเรือน โดยคนที่เป็นร่างสื่อจะรู้สึกตัวบ้าง ไม่รู้สึกตัวบ้าง เมื่อลงไปข้างล่าง จะเอาจมูกถูกับเสาเรือน เพื่อให้เกิดพลังแสงก่อน แล้วจึงออกเดินทางไปกลางทุ่งนา ที่ปลายจมูกจะมีแสงสีแดง ลักษณะคล้ายไฟน้ำตก สาดแสงออกมาเพื่อส่องหาเขียด เมื่อพบเขียดจะจับขึ้นมาจูบกินคาว เมื่อคาวหมดก็จะทิ้งไป แล้วหาตัวใหม่ต่อ จับไปจูบไป จนกว่าจะอิ่ม ใช้เวลาคืนหนึ่งประมาณ 1 ชั่วโมง แต่ถ้าคืนไหนไม่มีสิ่งรบกวน จะใช้เวลาหากิน 2 ถึง 3 ชั่วโมง แล้วจึงกลับขึ้นเรือนและเข้านอน โดยคนที่เป็นร่างสื่อจะรู้สึกเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่น คล้ายฝันไป มีคนเล่าว่าเวลาเช้ามืด ถ้าออกไปสำรวจจุดบริเวณที่เราเห็นแสงของผีโพงในคืนที่ผ่านมา จะเห็นเขียดนอนตายตามคันนาเป็นระยะระยะ ในลักษณะตัวเหยียดยาว คนที่มีเรือนใกล้กับเรือนของผีโพงเล่าให้ฟังว่า ได้เคยแอบดูพฤติกรรมของคนที่เป็นผีโพงมาโดยตลอด จึงได้ทดลองวิธีการแกล้งผีโพงตามที่คนโบราณบอกไว้ คืนไหนที่มีฝนตกปรอยๆ เขาจะแอบดูตั้งแต่คนที่เป็นร่างสื่อลงจากเรือนไปที่ทุ่งนา เขาจึงไปยกบันไดเรือนของคนที่เป็นผีโพง กลับเอาข้างล่างขึ้นข้างบน หรือสับเปลี่ยนบันไดกับเรือนอื่นที่อยู่ใกล้กัน การยกบันไดสมัยโบราณไม่ยาก เพราะบันไดทำด้วยไม้ไผ่ และมีขั้นบันได 3-5 ขั้นเท่านั้น จึงมีน้ำหนักเบา ง่ายต่อการยกย้าย เมื่อผีโพงกลับจากการหากิน จะขึ้นเรือนไม่ได้ เพราะเห็นว่าตัวเรือนเป็นของร่างสื่อ แต่บันไดไม่ใช่ เมื่อตามไปดูบันได เรือนที่อยู่ใกล้กันเห็นว่าบันไดใช่ แต่ตัวเรือนไม่ใช่ ร่างสื่อของผีโพงจึงไม่กล้าขึ้นเรือน จะอยู่ใต้ถุนเรือน รอจนถึงเช้า เมื่อสว่างแล้ว จึงทำทีถือไม้กวาด กวาดตามลานบ้าน เพื่อกลบเกลื่อนไม่ให้คนในครอบครัวรู้ แต่การแกล้งผีโพงต้องระวังตัวให้ดี เพราะผีโพงจะอาฆาต จองเวรครอบครัวใดที่มีสมาชิกในครัวเรือนเป็นผีโพง คนในครอบครัวเดียวกันจะไม่ค่อยรู้ เล่ากันว่าก่อนที่ผีโพงจะออกหากิน จะสะกดจิตทุกคนในครอบครัวให้หลับเป็นตาย จนกว่าผีโพงจะกลับเรือน คนที่รู้เห็นจึงเป็นคนนอกครอบครัวนั้น ในระหว่างที่ผีโพงกำลังออกหากินเขียด ถ้ามีใครที่ไปหาปลาพบเห็นเข้า ท่านห้ามเข้าไปใกล้ หรือถ้าเห็นหน้าและรู้จักคนที่เป็นร่างสื่อของผีโพง ก็อย่าได้ทักหรือเรียกชื่อเขา ให้หลีกไปเสีย เพราะอาจจะถูกผีโพงทำร้ายเอาได้ ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังว่า มีคนหาปลาไปพบผีโพงในระยะใกล้จนเห็นหน้าและรู้ว่าเป็นใคร ผีโพงนั้นได้เข้ามาขอร้องอ้อนวอนอย่างน่าสงสาร โดยขอร้องอย่าได้บอกให้ใครรู้ว่าเขาเป็นผีโพง พร้อมกับควักสิ่งของที่ติดตัวไป คือแหวน ให้แก่คนที่ไปพบ เพื่อเป็นค่าจ้างไม่ให้ไปบอกคนอื่น ถ้าใครทำให้ผีโพงโกรธ เพราะรู้ความลับของเขาไปแล้ว ไปเล่าให้ผู้อื่นฟัง หรือเข้าไปทักชื่อของร่างสื่อที่กำลังออกหากิน ผีจะอาฆาตและจองเวร โดยผีโพงจะใช้ก้านของใบกล้วย ที่มีคนฉีกเอาใบออกไปแล้ว ทิ้งก้านไว้ตามสวน พุ่งข้ามหลังคาเรือนของคนที่ผีโพงโกรธ หลังจากนั้นไม่นาน คนนั้นจะมีอาการเหงาซึม ร่างกายซูบผอม และตายในที่สุด ด้วยเหตุนี้ คนแต่ก่อน หรือแม้แต่คนปัจจุบันตามชนบท เมื่อฉีกใบกล้วยออกจากก้านกล้วยแล้ว จึงตัดให้เป็นท่อนๆ ก่อนที่จะทิ้ง จะไม่ทิ้งไว้ทั้งก้านอย่างนั้น เพราะกลัวว่าผีโพงจะนำไปใช้พุ่งข้ามหลังคาเรือน บางท้องถิ่นเชื่อว่า ถ้าผีโพงโกรธใคร จะใช้ไม้คานพุ่งข้ามหลังคาเรือน คนที่เป็นศัตรูของผีโพงที่อยู่ในเรือนนั้น จะไม่สบาย และสุดท้ายก็จะตายลงในที่สุด เรื่องราวก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าหากชอบหรือถูกใจ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับ